สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวคนเดิมครับ บัดนี้ไสวคนเดิมกับ มาตามคำ กับเว้าเนาะครับเนาะที่องค์หญิงสองนางหรือองค์หญิงศิลาเนตรอันนี้เป็นศาลเด้อครับเป็นศาลเป็นศาลเป็นห้องครับเป็นศาล บ่ได้กล่าวถึงเสียพระวงศ์อันไหนเนาะครับเนาะคือว่าเป็นกล่าวว่าเป็นศาลองค์หญิงสองนางซื่อครับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อศาลองค์หญิงสองนางหรือว่าองค์หญิงตู่นะครับเนาะที่เป็นนามของเพิ่นนะครับเนาะนามของเพิ่นนะ ว่าเป็นศาลครับ เป็นศาลนะครับเด้อบ่เป็นเกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อเป็นศาลซื่อครับแต่ว่าสิคนในอันใดกับบ่ฮู้นะครับเนาะประวัติมาอันใด พอไว้คนเดิมไสวคนเดิมกับบ่ฮู้ครับว่าเป็นมาจังใดขอเรียกเพิ่นว่าศาลองค์หญิงสองนางนะครับเนาะหรือว่าองค์หญิงตู่นะครับเนาะเมื่อนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วก็เลยเข้ามาจุดธูปจุดเทียนขอโชคขอลาภกับ องค์หญิงนางองค์หญิงสองตู่องค์หญิงปทุมมาองค์หญิงศิลาเนตรครับ บัดนี้ พอไสวคนเดิมนะครับกับไสวคนเดิมกับสีผ้าไปเบิ่งบรรยากาศรอบนอกนะครับเนาะที่เป็น ที่ เพิ่นกำลังสีสร้างนะครับเด้อวัดป่าสามกษัตริย์อยู่ที่วัดป่าสามกษัตริย์เนาะครับที่มีศาลองค์หญิงสองนางอยู่นี่ศาลหนึ่งแล้วกับศาลปู่บัวไหลอีกศาลหนึ่งนะครับเนาะอันนี้คือเป็นด้านหลังของโบสถ์นะครับเด้อโบสถ์นี่เป็นโบสถ์ สร้างด้วยอิฐศิลาแลงนะครับเนาะคือเป็นหินแดงแหละครับเพิ่นได้เอิ้นว่าอิฐศิลาแลงนะครับเนาะการยังบ่ทันได้แล้วเสร็จ สร้างขึ้นมาโดดแล้วครับเพราะว่า เป็น ยังขาดทรัพย์สินเงินทอง FC เข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวคนเดิมนะครับเด้อเพื่อสิเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าข่าวสารใหม่ๆกับสีท่านทวงที่นะครับเนาะข่าวสารใหม่ๆจากพ่อไสวคนเดิมจากช่องไสวคนเดิมกับสีส่งตรงถึงท่านอยู่ตลอดเวลาเขามือแล้วมาแล้วก็จะลืมครับเอามือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปที่บงหัวโปมือสี่ขึ้นเนาะครับเนาะ จิ้มทีเดียวนะครับเด้อบ่จิ้มหลายทีขอทีเดียวกับพ่อครับคนละเทียละเทียนะคนละครั้งละครั้งครับเขามา20คน30คนก็กดให้น้ำแน่ครับกดให้ครับไสวคนเดิมนะครับเด้อครับเด้อสิได้ มีกำลังแรงใจต่อสู่ต่อไปนะครับเนาะสู่ต่อไปหาคลิปที่ดีส่งตรงถึงบ้านอยู่ตลอดเวลาครับบัดนี้ไสวคนเดิมก็ได้มาที่ศาลนะครับเนาะ ศาลหรือว่าตำหนักองค์หญิง ปทุมมาองค์หญิงศิราเนตรนะครับเด้ออันนี้เป็นศาลเป็นหม่องที่เฮาเข้ามานะครับเนาะ ที่กับมาฮอดไสวคนเดิมก็ได้มาจุดธูปจุดเทียนขอโชคขอลาภกับศาลองค์หญิงนะครับเนาะ มาศาลองค์หญิงแล้วก็จุดธูป มงคลเอาไว้นะครับเนาะคือธูปตัวเลขนะครับเนาะเป็นธูปตัวเลขเอาไว้นะครับนะ กสีผ้าเข้าไปเบิ่งครับว่าจุดธูปเอาไว้แล้วขอโชคขอลาภแล้วนะครับเนาะคืองวดก่อนนี่องค์หญิงเพิ่นก็ว่าให้ซื้อรองเท้าให้ซื้อเกียกไม้มาให้องค์หญิงแน่นะครับว่า การได้รับปากองค์หญิงแล้วว่าสิซื้อมาให้นะครับเนาะแต่ว่าเฮาตีความหมายขององค์หญิงบ่ออกครับบัดนี้ก็ได้มาจุดธูปเอาไว้นะครับเนาะธูปนี่ก็เป็นธูปตัวเลขเลยครับเด้อธูปตัวเลขนะครับเนาะจุดไปแล้วนะครับเป็นเลขตัวใดบัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งกัน เลขตัวแรกนี่เป็นเลขอิหยัง เบิ่งคักๆดูครับเป็นเลข8บ่ครับ เลข8เลข6ครับก็เป็นเลข6แล้วครับแล้วก็มีเลข1อยู่กลางอันนี้คือจุดไปแล้วนะครับจุดไปแล้วไปสิพาไปเบิ่งรองเท้าองค์หญิงครับเป็นหยังเพิ่นคือบอกว่าอยากได้รองเท้าคู่ใหม่แต่ว่าเฮาเป็นเพียงปึกแท้นะครับเนาะไป ตามไปเบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับ มาเบิ่งนำกันครับชัดๆเนาะครับเนาะว่าเป็นหยังคือองค์หญิงว่าอยากเปลี่ยนรองเท้าใหม่ที่จริงแล้วเพิ่นเว้าเกี่ยวกับรองเท้าเพิ่นนี่คือเป็นบอกเป็นตัวเลขเลยครับเด้อ รองเท้าเพิ่นนี่สิมีตัวเลขอยู่นี่เป็นเลขเจ็ดตัวเดียวครับ พอไว้ก็เห็นนะครับงวดก่อนที่มันออก72นี่ พอไว้กับมาค้ำรูปค้ำอยู่กับรองเท้าเพิ่นนี่นะครับ แต่ว่าก็ไปเห็นเจ็ดตัวเดียวจักสิเอาเจ็ดหยังใส่ว่าซั่นพอไว้ว่านะครับเนาะ แต่ว่ารองเท้ามันคู่นึงมัน2กิ่ง เจ็ดตัวเดียว ก็เลยบ่ได้เอา ลงให้มันครับเนาะงวดนี้งวดที่แล้วคือกัน7117ครับเพิ่นก็บอกเกี่ยวกับรองเท้าเพิ่นนี่แหละ เป็นหยังคือบ่เอาใส่นะครับโตบนเนี่ยมันก็ขาย7 7117บ่ครับนี่เด้ออันนี้ครับนี่ครับเนาะ มันเป็นตัวเฮดนะครับพอไว้ก็มาเกี่ยวกับรองเท้าคนนี้แหละอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะ คันมึงก็คักก็สิว่าเป็น17นะครับเอาฮะ บ่แม่นออกแล้วค่อยมาตีถือได้ครับเนาะเพิ่นสิบอกเกี่ยวจังซั่นแต่ว่าเฮาปึกเองครับปึกเองครับเนาะบ่เข้าใจในความหมายของเพิ่นซื่อๆนะครับเนาะนี่ครับเอาให้เบิ่งคักๆเด้อครับเด้ออันตัวเทิงๆหั่นมันเป็นตัว H Z นะครับเนาะเป็น H Z แล้วก็ที่มีH I H Z นะครับ I นี่ก็สิเป็น1อะเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับ เอา บัดเท่ากับ1 Z ก็สิเป็น7นั่นแหละว่าง่ายๆแต่ว่าเลข Z ตัวข้างล่างมันหางมันหายครับมันก็เลยเป็น7เนาะครับเนาะตัวนี้ก็สิ7คือกันครับอัน D D นี่ D กับ I บ่ครับมันเป็นหยังครับ ตัว D นี่เป็น I ก็1 7คือกันครับเป็นหยังเฮาคือปึกกันแท้นะครับเนาะ อันตัว E F นี่บ่ครับมันเป็นถ้าเบิ่งกลับกันเนาะครับเนาะมันก็สิเป็นอีกทางหนึงนะครับเด้อ มันก็เป็น1 7เลยครับเด้อนี่ถ้าเบิ่งกลับกันเอาให้เบิ่งทางนี้ครับเบิ่งทางนี้นะครับเนาะ เบิ่งทางนี้เป็นหยังครับบัดนี้เป็น L L M D บอกคือหยังอันนี้ก็ Z H I H X L I F E มันบ่ครับ เบิ่งทางนี้แล้วมันก็สิเป็นเลข1 7นะครับ <laughs> โอ้ยพวกเขานี่ปึกกันเนาะครับเนาะปึกกันหลายครับปึกกันหลายเบิ่งยามใดกับมายามใดเพิ่นเว้าเกี่ยวกับรองเท้าเพิ่นสองเที่ยแต่หังปึกกันทุกคนเนาะครับเนาะอันนี้มันคือเฮาตีบ่ถูกเพิ่นก็บอกให้เบิ่งเกี่ยวกับรองเท้าแล้วก็ไปตีไปแปลเอานะครับเฮาผัดบ่ปึกกันเนาะครับเนาะอันนี้คือรองเท้าขององค์หญิงนะครับเด้อไปบาดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งตัวเลขธูปเนาะครับเนาะ เบิ่งแต่ตัวเลขธูปว่าสิได้ตัวใด เฮาก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้ออันนี้พอไหวสวัยคนเดิมเฮ็ดให้เป็นเพียงแนวทางซื่อครับ ตัวเลขต่างๆเฮาก็เห็นแล้วนะครับว่าบาดนี้ตัวเลขอยู่ไสบัดนี้ ตัวเลขก็สิขาห่มจะสิเข้าเห็นบ่ล่ะครับ7 9 <laughs> เอาอันนี้คือในศาลขององค์หญิงนะครับเนาะ ในศาลขององค์หญิง เดี๋ยวนี้ก็ เกี่ยวกับรองเท้าเพิ่นมา2หวดเต็มๆแล้วแต่ว่าพวกเขากับปึกกัน บ่เอาจักเทีย เพิ่นก็บอกมาให้ทรายเบิ่งเอาเด้อ ทรายก็ บ่ปึกหลายครับบ่ฮู้เนาะครับเนาะเฮาก็เบิ่งตามชุดขององค์หญิงว่าสิมีเลขตัวใดบ่เอา เบิ่งเอาครับก็คือสิบ่มีดอกเนาะเลขเนาะ เห็นอยู่แต่ว่ามันเป็นตัว NK นะครับภาษาอังกฤษอยู่ข้อเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นภาษาอังกฤษ NK เอาสิไปเห็นอยู่ไสละเลขบาทนี่เอาหาเอาครับบาทนี่หาเอา อยู่กับศาลองค์หญิงนี่แหละเพื่อสิ ไปเห็นอยู่กับอันใดอันหนึงเนาะครับเนาะ บ่มีมันบ่ครับ บ่มีเนาะบ่มีไปกับบ่เห็นแต่คน <laughs> เอาชุดเพิ่นนี่ราคาชุดเด้สิมีบ่ครับชุดราคาชุดมีบ่ เอา ราคาชุดนี่ก็บ่มีเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขที่จุดเอาไว้อยู่กับเลขธูปดีกว่าครับเอามาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าสิเป็นตัวใด โอ้ ออกมาแล้ว คือเป็นตัวนี้เนาะบัตรเนาะอีพอข่อยเนาะ ก็เป็น616แล้วครับ เห็นชัดบ่ครับ616แม่นบ่ครับ เอาพอไว้ก็ว่าแม่น616แล้วครับ615บ่ มันเลขบ่ชัดเจนนะครับ เอา616ครับ มันบ่จุดกันเนาะ มันก็คือเลข5ข้างล่างนี่ครับ เอาครับเข้ากระลดเอาเนาะครับเนาะคันว่ามันคือเลข5ก็ใส่615แต่ว่ามันเป็น616เด้อครับเด้อ เป็น616พอไว้ว่าเป็น616ล่ะมันขาดตรงล่างมันขาดเป็นหัวเป็นแบ่งให้สีเป็นหาก็ได้เนาะครับเนาะ16 1615เอามันคือออกแล้วซะละครับ1661ก็ได้ มันสิออกอีกบ่ล่ะเงนี่แหละครับมันเป็นปัญหาว่าเป็นหยังมาจุดถูกได้เลขตัวเก่า คนว่ามันเลขตัวเก่ามันบ่ออกดอกว่าซั่นว่ามันบ่งามว่าซั่นห่วยมันบ่แน่นอนเด้ครับเนาะ มันบ่แน่นอนเด้ครับ มันสิเป็นได้เบิดล่ะครับ เป็นได้เบิด เนาะ มันสิเป็น1516ก็ได้เป็น5665ก็ได้ครับบัดนี้มันเป็นเลข3ตัวเนาะครับเนาะ615อาจจะเป็น156 165ก็ได้เนาะครับเนาะมันเป็นเลขอันตัวนี้มันเลข1เข้ามาขันนี่ครับเลข1อยู่กลางๆเอาอันนี้คือตัวเลขนะครับว่าที่เราเห็นอยู่ที่องค์หญิงสองนางองค์หญิงศิลาเนตรนะครับเด้อ เอาเบิ่งลักษณะนี้เดี๋ยวก็เอาเป็นอันว่า เอาไปตัดเลนนะครับเนาะ หมุนเลนเอานะครับ6ประตูบ่ครับเพิ่นว่า6ประตูที่ยังไงกับบ่ฮู้นะครับเนาะแต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับเด้อ มัก6ขาก็เอา6ขาเนาะครับเนาะค่ามันเตะดากงวดที่แล้วนี่ <laughs> คนเลน6ขาหลายเด้6หลายพวกกันแต่17แต่คน ก็บ่คิดนะมันก็ยังเป็นได้เนาะครับเนาะ17เนาะครับเนาะเพราะไว้ก็ไปเฮ็ดเอาเฮ็ด17ตั้ง คลิปพอไหวก็ตั้ง3คลิป2คลิป3คลิปนะครับลงไป1771แต่เจ้าของก็ยังบ่ซื้อนะครับเห็นอันเทียนว่างอยู่กับมันสองอันคู่กันแล้วเลข7เนี่ย17นะครับว่างอยู่แท้ๆนะครับบ่เอาคือเก่าครับเอาโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับว่าอันนี้คือเป็นแนวทางซื้อเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้มี FC ทุกท่านที่เข้ามาชมของพอไว้แล้วให้มีโชคลาภทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ